ต้นอันนี้ยำ ยำไส้กรอก อร่อย นี่ครับปู เรารู้สึกว่ามันมันไม่คาว มันจะมีความสดอยู่ นี่ครับเพื่อนๆเราก็คิดเงินแล้วนี่เหลือ สี่ร้อยสามสิบ บาทเองเพื่อน ถูกมาก สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับพบกับบิวอีกครั้งนะครับช่องบีบิวตันนะครับสำหรับวันนี้บิวก็ไม่ได้มาทำอาหารให้ทุกคนดูนะครับแต่ว่าบิวจะพาทุกคนไปรีวิวร้านยำแถวห้วยขวางซึ่งนะครับตัวบิวก็อาศัยอยู่แถวๆห้วยขวางนี่แหละก็มีร้านยำชื่อดังอีกมากมายนะอาทิเช่นร้านโคตรยำเปียแล้วก็บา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 แต่บิวมีอีกหนึ่งร้านนะที่คนมักจะไม่รู้แต่ความอร่อยสู้ทั้งร้านดังๆได้แล้วก็วันนี้บิวก็นัดเพื่อนนะนัดเกอร์แล้วก็บีมาจอยร้านยำกันนะครับร้านยำนะครับร้านมีชื่อว่ายำแซ่บนัวอยู่แถวๆประชาราษฎร์บำเพ็ญเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็จะพาทุกคนไปร้านกันเลยนะครับ ครับตอนนี้บิวก็ถึงร้านยำแซ่บนัวแล้วนะครับก็ ก็เจอเพื่อนแล้วหนึ่งคน อีกคนหนึ่งที่เป็นกระเทยอะครับก็ตามเคยครับเหมือน เหมือนเหมือนตอนตอนคลิปนี้เนี่ยทำบุญเก้าวัดอะมาสายประจำคนนี้นะครับชื่อเกอร์
อะไร
ความกระเทยนะครับนัดเก้าโมงครึ่งตอนนี้สิบ
ถ่ายดาราเหรอ
โมงกว่า
ถ่ายดาราเหรอ
ไม่เดี๋ยวกูจะไปลงบล็อก ประจานมึง จำไว้นะครับทุกคน เป็นกระเทยเท่ากับสาย นะครับตรงต่อเวลาไม่มีอยู่จริงกระเทย
Two thousand years later.
ตัวการคนลำไย
ดูนาฬิกาด้วย
อยู่ในการนัดกี่โมงนัดกี่โมงบ่ายสอง
นัดบ่ายสอง
บ่ายสองตอนนี้กี่โมงครับ บ่ายสอง
เจ็ดเธอเอ้ย
เดี๋ยวเราให้ดูเมนู บอกเลยว่ายั่วยั่วต่อมน้ำลายมาก เขาก็มีเมนูหลากหลายนะ นี่มีด้านหลังด้วย มันน่ากินมากขนาดยังไม่ได้สั่งอันเนี้ยน่ากินขนาดนี้ อ่าทุกคนอันนี้ยำยำไส้กรอกแล้วก็มี แล้วก็มีหมูยอด้วย อร่อย อันนี้นะครับโคตรดูจานนี้
เลยคือกินไปแล้วนะ
อันนี้คือกินแล้วนั่น
ก็ผ่านมาไม่มีปู
นี่ครับปู
มันเราดูปูแบบเขาทำดีอ่ะ
ปูแบบ ลื่นเข้าคอเลยนะง่ายๆเรารู้สึกว่ามัน มันไม่คาว มันจะมีความสดอยู่ อันนี้ อันนี้ยำยำหอยนางรม บอกว่า หอยนางรมสดมาก อร่อย อ่ะ นี่คน ยำกุ้งสดกุ้งสดกุ้งสุก อร่อย กุ้งก็ กุ้งก็สดนะ เป็นร้านโปรดอยู่แล้วก็กินหลายรอบมากแล้วก็ไม่เบื่อ ก็แนะนำทุกคนนะถ้าใครอยากลองลองมากินก็มากินได้ไม่ต้องต่อคิวสามารถ walk in เข้ามาแล้วก็สั่งก็ได้กินเลย สั่งแกร็บก็ได้แต่แนะนำให้มากินที่ร้าน อร่อยกว่าไม่ไม่ใช่ดิเขาเรียกว่ามันมันคุ้มกว่าทางเหมือนช่วยทางร้านด้วยทางร้านอ่ะจะได้ ได้เปอร์เซ็นต์เต็ม กว่าแล้วก็ได้เยอะกว่า สั่งผ่านเดลิเวอรี่
A few moments later.
ครับทุกคนตอนนี้บิวก็กินหมดเรียบร้อยแล้วอิ่มแต้เลยนะครับ นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็คิดเงินแล้ว จริงๆราคา ราคาทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาท แต่บิวมีกิจกรรม กับเขาด้วยร่วมกิจกรรมเขา นี่เหลือ สี่ร้อยสามสิบ บาทเองเพื่อน ถูกมาก
อยากได้แบบ
ถ้าใครใช่ถ้าใครอยากถ้าใครอยากร่วมกิจกรรมนะครับ เข้าไปที่เพจของนี่ได้เลยครับ ยำแซ่บนัวเขาก็จะมีกิจกรรมมากมายให้พวกเราได้ร่วมสนุกนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าโอเคมากร้านนี้เป็นร้านโปรดของบิวก็อย่างที่บอกนะครับ วันนี้ก็แอบเหลือนิดนึงเดี๋ยวถามเพื่อนนิดนึงว่าเพื่อนให้เท่าไหร่นะเพื่อน
เต็มสิบไม่หักแล้วกัน
หักหักหักอะไร โอ้โหแสบตาตอนนี้แบบในร้านแบบแสบตามากก็ฝากทุกคนนะครับ อย่างที่บอกใครอยากมากินก็สามารถมากินที่ร้านนี้ได้ แล้วก็ นิดนึงก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยครับ สามารถเข้าไปดูในเพจนี้นะครับ เขาจะมีกิจกรรมมากมายนะครับ ให้เราได้ร่วมสนุกนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ช่องบีบิวตันด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ ใครที่อยากลองมากินร้านยำร้านนี้นะครับ เดินทางได้ง่าย ๆนะครับ ขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ลงสถานีห้วยขวางออกประตูที่ หนึ่ง แล้วก็ขึ้นวินมอเตอร์ไซค์นะครับ ประมาณ สิบห้า บาท บอกวินว่ามาโลตัสเอ็กซ์เพรสร้านของเรานะครับ อยู่ข้างๆกับโลตัสเอ็กซ์เพรสเลย